Wolf Channel ได้เวลาสนุกกันแล้ว สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ WolfWoof Channel พบกับผมนาย Red Wolf และวันนี้เราอยู่กับ Devil May Cry สี่ part ที่ สาม แล้วนะครับ The White Wing เอาละก่อนเริ่มมาอัปเกรดกันหน่อย โอเคคราวก่อนเราได้ skill มาเพิ่มนิดนึง โอ้ได้มาเยอะอยู่นะ แล้วก็เอาเป็น Red Queen ก่อน เริ่มจาก combo ก่อนเลย อันนี้แหละที่ใช้ ที่ต้องใช้คืออันนี้ Exceed อย่าเพิ่งก่อน Shuffle ไม่เอา แล้วก็ Blue Rose มี Charge Shot โอเค อันเนี้ยต้องใช้ แล้วก็ Ability จริงๆ โอ้ลืมซื้อ Air High ลืมไปเลย เออช่างมันแล้วกัน Air High สองพันเจ็ดร้อย เก็บไว้ก่อน Devil Finger Snatch โอเค ซื้อไปแล้ว Auto Skill Up ไม่เอา Max X Enemy Step Get More Up เดี๋ยวเก็บตังค์ซื้อ Air High หน่อยดีกว่า แล้วก็เอ่อ ไอเทม Blue Orb ต้องซื้อ จำเป็น โอเค เรียบร้อยละ อุ่นใจแล้วคราวนี้ เอาละ อย่างพร้อม มาเริ่มกันเลย อ้าว ไป โอเค ตอนนี้ผมเปลี่ยนมาเล่นแบบจอยละ ดูซิว่าจะลื่นขึ้นไหม โดนละ โอเคเนี่ย เล่นแบบจอยแล้วลื่นขึ้นเยอะเลย นี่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 เออโอเค ฟันหมดละ ขึ้นบน เอาละ ไป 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 โอเค ข้างบนมีอะไร ข้างบนมีที่ให้ไปต่อ โอ้ยเอาล่วงผลเอาไป ไป ไป โอเคอ่ะช่างมันแล้วกัน คานละ นี่ ลองนี่ อืมโอเคไป นี่แน่ นี่นี่ ถ้าหาแดกเลยนี่นี่ ทำอะไรกูฮะ ควายนี่ อืม ลึ่งนักนะมึง นี่ พุ่งเข้าไปหาเลยเร็วกว่าเยอะ โอเคช่างมันแล้วกัน ไม่ต้องไปเก็บแล้วไอ้นั่นน่ะ ไม่รู้มีอะไร แต่ก็อยากรู้อยากเห็นเหลือเกิน เหมือนจะแค่ให้เราไปเก็บ ไอ้ตรง Red Off เฉยๆนะ เอาช่างมันแล้วกัน ไปละ ไม่สนละเบื่อ โอเคได้ของอีก อ๋อโอเคตอนนี้ต้องฟันทิ้งก่อนลืมไป โอเคไปกันต่อ อ๋อตรงนั้นมีอะไร มีลูกแก้ว เราต้องอัปเกรดสแนปใหม่ด้วย มาเถอะ มาทางนี้ก่อน ถามจริงเหรอนีโรนี่มึงไม่หนาวเหรอใส่เสื้อมาแบบนี้ไม่ใช่เสื้อกันหนาวด้วยนะ มีเสาตรงนี้ ต้องฟันหน่อยเออ โอเคฟัน มีแววว่าเดี๋ยวเราอาจต้องเจออะไรแน่ๆล่ะ อะไรเนี่ย มีฉากคาซีน อ้าวหอนาฬิกาถล่ม ล่วงเลยงานนี้ นิ่ง เอาไงล่ะคราวนี้ ลงลงมาข้างล่างแล้ว เออ เอา อ๋อไอตัวนี้เอง ตัวน้ำแข็ง ผมชอบเรียกว่ากิ้งก่าน้ำแข็งมากกว่านะ มาละไอตัวนี้น่ารำคาญเอาเรื่องอยู่เหมือนกัน มาละ โอ๊ย โอ๊ย นี่ซะ ไม่ได้ดั่งใจเลยเว้ยนี่ แล้วก็นี่เหวียง ไม่แน่โดน เข้ามาเหวียง โอ้ย นี่มานี่ไป มานี่เอออ๋ออยู่นั่นอยู่นั่น ไอตัวนี้มัน โอ้ย เข้ามานี่ ไม่แน่เรียบร้อยตาย จัดการยากอยู่เหมือนกันแต่ก็ไม่ยากมากเลย แล้วก็เออดูสิ โอเค เท่านี้แหละ ไปที่ปราสาทก่อน ปราสาทฟอร์จูน่า โอเคใช่มี cutscene ขึ้นละ ปราสาทนี้ ค่อนข้างสวยทีเดียวนะ ดูเก่าไปหน่อยแต่ก็โอเคอ่ะหืม อ้าวเฮ้ยสแกโครมาเฮ้ยอ้าวเฮ้ยมีใครมาด้วยอ่ะ
Huh?
เหมือนจะผู้หญิงนะ โอ้โหเจ๊ ชุดเจ๊ว่าปิวมาก โอ้โห
Ah.
โอ้โหดำมาเมี่ยมเลยเจ๊ โอ้โหเจ๊ ท่านั่งเจ๊ชวนคิดลึกโคตรเลยเนี่ยโอ้โห แต่อย่างพลิ้ว โอ้ ชะอุ๋ย อะไรวะเนี่ย โอ้ ยอมรับเลยเกมนี้แกโคตรจะเก่ง ทั้งพลิ้วทั้งคล่องตัวอุ้ย เห็นตูเต็มๆอ่ะ นี่มันยิมนาสติกทีมชาติชัดๆเลยเนี่ย ใช้มีดเล่มเดียวเห็นร่อง ร่องหุบเขา อย่าว่ากันเลยนะชวนคิดลึกมากเรื่องนี้อุ๊บ โอเคนีโรช่วยหนึ่งนัด ว่าแต่เจ๊คนนี้เป็นใครกันล่ะเนี่ย
I owe you thanks.
โอ้โห
You're from the Order?
มาทีหนึ่งเด้งทีหนึ่งเลย เว้ย
Never seen you before.
I'm new. Gloria.
กลอเรียเหรอ ไม่จับมือด้วยเว้ย
You're Nero, right? I've heard rumors.
Hasn't everyone?
Quite a few, in fact, and none too flattering.
So, what's the deal? Where are they coming from?
It's strange. No matter the number you kill, more will come.
โอ้ย ไงวะ เจอหน้าเจ๊คนนี้ทีไรนี่คือคิดดีๆไม่ค่อย ได้ เลย
And I'll leave that chore to you. I've got some personal slaying to take care of.
I'll join with the others. We'll take care of them.
สรุปแยกกันไป โอ้โห เหยียบซ้ำด้วย
May the Savior be with you on your journey.
<laughs> Savior.
โอเค อ่ะ ไปต่อ อุ้ย ชวนคิดลึกเลยเจคนนี้ เป็นใครก็ไม่รู้นะ อ่ะ แต่ช่างเถอะ เอาละ นี่อะไรเนี่ย เหมือนจะเป็นม่านพลัง เออ จำได้ละ อันนี้ดูเหมือนจะเป็นม่านพลัง เราไม่สามารถปีนขึ้นบนนั้นได้ โอเค เอาไปทางไหนก่อนดี ฟาร์มก่อนก่อนอื่น นี่ ไป ฟาร์มให้หมดก่อน เดี๋ยวกลับมาไม่ได้อีก โอ้โห นี่ นี่ ท่านี้แหละ ใช้หากินได้ดีเลย ฟันได้เป็นวงกว้าง แล้วก็เร็วด้วย อย่างน้อยก็เร็วที่สุดนะ ถ้าเทียบกับท่าอื่นของนีโรนะ นีโรมีข้อเสียคือโจมตีช้า โหลดฉากช้าจัง อ๋อ โอเค เดี๋ยวละ ยัง ยัง ยังใกล้ไป อ้าว นี่ จับเข้ามา แล้วฟาดซะ เรียบร้อย เอาไป นี่ ตายหมดหรือยังวะ อ๋อ อยู่นี่ โอเค ไป วิ่งไปหามันแล้วก็ เนี่ย นี่ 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 แล้ว แล้วยิงเปี้ยงเข้าให้ นี่ โอเค โอเค เพลงจบละ แปลว่าหมดละ ฮะ เอ้า มีอีกเหรอ นี่ แล้วก็ยิงซ้ำ โอเค อ๋อ นี่มีอีกข้างหน้า มาให้หมดทีเดียวไม่ได้หรือไงวะ ตายละ ห้องนี้มีอะไร ดูดิ เอาละ ต้องเก็บไปเรื่อยๆ ซื้อพวก Blue Orb เอาไว้ก็ดี โอเค มีอย่างอื่นอีกไหม ดูดิ อ่ะ ไม่มี สำรวจก่อน ตรงนั้นมีทางไปต่อ ฮะ มันมีอะไรวะ ดูเหมือนเรายังไปทางนี้ไม่ได้ งั้นต้องออกไปก่อน น่าจะเป็นทางอื่นแหละ เพราะว่าต้องหาของมาใส่ไอ้นี้ก่อน พวกเกรโกเบต โอเค มาละ อ้าว ไป มา มานี่ นี่ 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 โอเค แล้วยิงซับ โอเค เก็บให้ครบก่อน นี่ มา มีอีกเหรอ มันอยู่ไหนอ่ะ มันอยู่นั่น นี่ โอเค มาละ เอานี่ เข้ามาใกล้ๆ เอาละ ไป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 ต่อ นั่น ยิงซ้ำก่อน นี่ ไป ยิงไปอีก แล้วก็ โอ้ ยังใกล้ไป เอาละ ไม่มีละ นี้เราก็ต้องเข้าประตูก่อน อ่ะ ประตูนี้แล้วกัน ไม่ได้เล่นนานละ ลืม โอเค เอาละไง เป็นเรื่องละ นี่ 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 ก็ นี่ ไป เอาไม่โดนเว้ย นี่ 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 อึ๊บ ทุ่มซะ แล้วก็ยิง นี่ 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 เอาเข้ามา แล้วทุ่มไปซะ เอาไป ฮึบ นี่ มานี่ ตาย โอเค หมดหรือยัง หมดละ เอาละไปทางนี้ เอ่อ เดี๋ยวจะไปยังไงเนี่ย อันนี้คือจะต้องใช้พลังทำลายที่รุนแรงมากในการทำลายมัน โอเค ค่อยก่อน อ๋อ จะมีลูกพลังตรงนี้ให้ เราก็ต้องไปตามทางของมัน โอเค เราต้องไปที่อาคารฝั่งนั้น โอเค ไป รอก่อน พร้อมนะ ไป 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 โอเค เดี๋ยวรอก่อน รอจังหวะแป๊บนึง ไป อ๋อ เดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บนึงนะ เล็งให้พร้อม รอให้มันโคจรเข้ามาหากันก่อน โอเค ผ่านฉลุย นี้ไปไงเดี๋ยวต่อดี อ่ะ เข้ามัน เข้าประตูไป ต้องไปตรงไหนเนี่ย ดูสิ อ๋อ มีม่านพลังตรงนี้ เราข้ามไม่ได้ เดี๋ยวต้องซื้อท่าก่อน ตอนนี้ยังเก็บของยังไม่ได้ ไปทางนี้ อ้อมโลกกันไกลเลยวันนี้ โอเค ต้องไปทางนี้ อ๋อ โอ้ เจอตัวนี้ละ นี่ แล้วก็นี่ โอ๊ย จะจับเลยแล้ว นี่ ไป นี่ นี่ ไป แล้วนี่ ไป นี่ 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 ทุ่มไปเลย เอ้า นี่ ไป นี่ โอเค ตาย ส่วนตัวแล้วไอ้กิ้งก่าน้ำแข็งนี่จัดการได้ไม่ยากครับ เพียงแค่น่ารำคาญนิดหน่อย โอเค อ่ะ ออกมาข้างนอกละ ดูซิ มีอะไรให้เราเล่นอีกไหมตรงนี้ อืม อ๋อ อันนั้นใช้สำหรับดันเต้ จับได้ ให้ดันเต้ตี นี่อะไร เดี๋ยวนะ โอเค ไอเทมฟื้นพลัง เราต้องไปฝั่งนู่น โอเค เราต้องไปตรงนั้น เอาละ ออกประตูไป โอเค ไปทางนี้ เดี๋ยวต้องมีตัวน้ำแข็งโผล่มาแน่อ๋อนั่นไง ไม่ทันขาดคำเลย นี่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  แล้วยิงซ้ำ เข้ามา เอาไปหาเพื่อนแกไป นี่ อืม เข้ามา เหวี่ยงอย่างเดียวเนี่ยแหละ ถ้าหากินเลย อ้าว นี่ โอ๊ย อุตส่าห์เล่นอย่างนี้ดีๆแล้วนะ จับทุ่มเลย อืม นี่ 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 โอเค จะฟื้นเลือดเลยมึงอย่าหวัง ต้องอ้อมไกลเลยคราวนี้ อ่ะ ไป อืม ยังไงตอนเนี้ย ข้างบนมีของแต่เรายังไม่มี skill air high เลย เอาตอนนี้ นี่ แล้วก็ตี โอเค เอาละ ม่านพลังถูก เอาออกไปหมดละ มีอะไรทำอีกไหม อืม ไม่มีอะไรเว้ย เออ ต้องเข้าประตูนั้น อ่า ประตูเนี้ย อ่า งานเข้าแล้ว เอามา นี่ นี่ มา เข้ามา นี่ ฟันระยะใกล้ นี่ โอเค มีกระตุกนิดๆเว้ย นี่ ห้องนี้มันมีฉากเยอะสงสัย นี่นี่นี่ ยังยังไกลไปเว้ย อ่ะ สแนปนี้ต้องอัพให้เต็มละ เพราะว่ามันมีประโยชน์มาก เวลาเจอกับศัตรูระยะใกล้ๆอ่ะ เอาอะไร นี่ เรียบร้อย ข้ามไปเลยกันตรงนี้ ขี้เกียจรอดูแล้ว ฟันให้หมดเออ โอเคเลือดเต็มละ ห้องนี้มันมีพวกลูกแก้วฟื้นพลังเพียบเลย เอามาตรงนี้ โอเคมาถึงตรงนี้ละ รู้สึกตรงนี้มีของเปล่าวะ โอเคช่างมันอย่าเพิ่งก่อนแล้วกัน มีอะไรให้ซื้อไหมดูดิ เอ่อ ลูโรส ชาร์จช็อต พันเจ็ดเลยเหรอ ค่อยก่อน เอ่อเดวิลบิงเกอร์ โอเคซื้อไปเลยแล้วกันเอาไป โอเคน่าจะไกลขึ้นละ โอ้ มีห้องตรงนี้ เฮ้ยเฮ้ยอะไรวะ ห้องสมุด ดูจากลักษณะแล้วนีโรไม่ใช่คนที่ชอบเข้าห้องสมุดแน่ๆ
Didn't figure this guy for a bookworm.
อืมเฮ้ย อัศวิน
That's one way to get yourself shot. So, you after this guy too, or just here to catch some demons?
ชักจะไม่ดีแล้วดูเหมือนไอ้ตัวนี้มันจะ ไม่ได้มาดีๆแน่ๆ
Silent type, huh? Well, that's annoying.
นี่ไง
Friendly banter.
ไม่เป็นมิตรซะเลย ไอ้ตัวนี้แหละครับที่ผมคิดว่าน่ารำคาญที่สุดแล้วในเกมเนี่ย
You wanna fight? Come on.
เอาเข้ามา มา เข้ามา นี่ นี่บิดบิดแล้วแทงแล้วแทงเออเรียบร้อย มาอีกไหม เอ๊บ นี่ เอ้ย นี่นี่แทง นี่กันได้แล้วไงเกราะก็แตกได้เว้ยนี่แน่โดนเขาให้เอ้ามาอีกแล้ว เอ้ย นี่ นี่ แทง นี่ นี่แน่ อืม นี่แน่ โอเค แทง นี่ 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 อ้าว เห็นไหม อยู่ข้างบน อยู่ข้างบน เก็บของก่อน นี่ ยิงซะ มึงลงมา มึงลงมา เร็วๆ อย่าเสียเวลาเว้ย อืม พัง หมดเลย
Empty.
ข้างในว่างเปล่า
Huh?
อัศวินพวกนี้ไม่ใช่คนน่ะ หืม
Hmm. A demon had possessed the Order's armor. <sighs> That's not a good sign.
ปีศาจเข้าสิงชุดเกราะขององค์กรน่ะ หืม เหมือนเป็นไอเทม ไปดูสิ อะไรวะเนี่ย
Hmm.
ไฟสีฟ้า
Huh?
ไอ้นั้นเป็น ไกโค ไก ไกโคเบลด รู้สึก แอนิมาเมอร์คิวรี วิญญาณเทียมเหรอ อ๋อ โอเค อ้าว จบแล้ว อ่ะ ดูสิ เวลาระดับ S Stylist A Of File B New Record โอเค ได้วิญญาณมาเพิ่มเพียบเลย เอาละ ตัดเป็นพาร์ทๆไป โอเค